สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีที่นี่อีกครั้งนะฮะ สะพานพ่อขุนผาเมืองหรือสะพานห้วยตองครับ ข้ามห้วยมะขาว ความยาวก็ประมาณ 1,800 เมตร นี่ครับ นี่ครับสะพานห้วยตอง
เป็นน้ำเหรอข้างล่าง
หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าสะพานมรณะ ข้างล่างก็เป็นห้วยครับ ลึกมาก นี่เป็นป่าภูเขา ไม่ห้าว ออกมาจากเพชรบูรณ์ไป ข้ามไปที่ไหน น้ำหนาวชัยภูมิหรอ ซ้ายมือครับก็เป็น ที่พักนะ สำหรับพักรถศาลาพักแล้วก็ จุดพักรถนะฮะ แล้วก็ถ้ามาจากฝั่งโน้นนะ จากขอนแก่นจากน้ำหนาวชัยภูมิเข้าเพชรบูรณ์ก็จะอยู่ซ้ายมือนะ แต่ตรงนั้นจะไม่มีศาลานะ ก็จอดได้นะฝั่งนั้นแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ก็ได้นะ ก็มีนักท่องเที่ยวขายรูป มาพัก จุดพักเหนื่อยฮะ งั้นก็เราก็พัก กินไอติมหน่อยครับ แก้ง่วง เนี่ยฮะสะพาน ห้วยตอง ลึกมากเลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่มา โอเค ขออนุญาตกินไอติมแล้วก็เดินทางต่อแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สะพานห้วยตองก็ขออนุญาตลาไปตรงนี้แต่แพนให้ดูอีกรอบนะ สะพานท่ามกลางหุบเขา แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ